เป้กินน้ำผักผลไม้อย่างเดียวเลย โดยที่ไม่ได้กินข้าว เป็นการอดข้าวนานที่สุดในชีวิตแล้ว อดข้าว 20 วัน
โอ้โห
พอมาก
เราต้องทำให้ได้ทุกคนอยากกินข้าวอ่ะ
คือแบบ reboot ร่างกายดีท็อกลำไส้ reboot ลำไส้ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยแบบถ่ายดี แล้วก็เป็นเวลาแบบนี้เลยรู้สึกเราห่างไกลจากมะเร็งอะรู้งี้คือกินนานแล้ว
กด subscribe เป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยเรามี challenge ดีๆ อีกแล้ว ได้รับสปอนเซอร์ใจดีนะคะ จาก Lifestyle juicery ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นแบรนด์น้ำผักผลไม้สกัดเย็นที่เอาไว้เพื่อ reboost ร่างกาย แล้วก็ที่จริงอ่ะเขามีหลายคอร์สมากเลยนะ เดี๋ยวเป้พูดถึงอีกทีนึง แต่ว่าจะบอกว่าเป้ไม่ได้เป็นตัวเงินหรือว่าอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรีวิวในครั้งนี้ในคลิปนี้เนี่ยก็จะไม่ได้แบบขายของจ๋าหรือว่าแบบมีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสียเลย ก็จะรีวิวตามจริงเลยนะคะ ตามประสบการณ์ของตัวเองที่เราได้กินคอร์สนี้มานะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูคลิปนะคะ ฝากกด Subscribe ช่องเป้ไว้ด้วยนะ ก็จะบอกก่อนว่าก่อนหน้าที่เป้จะเข้าคอร์สเนี้ยคือเป้กินข้าวครบ 3 มื้อเลย แล้วก็น้ำหนักอะค่อนข้างพุ่งเยอะเพราะก่อนหน้านี้เป้ IF และเป้กินข้าวแค่มื้อ 2 มื้อ เพราะฉะนั้นการที่เป้กลับมากิน 3 มื้อน้ำหนักพุ่งมากๆ เป้ก็เลยต้องออกกำลังกายช่วยด้วยนะคะ ก็น้ำหนักก็ไม่ได้ลดเท่าไหร่หรอก แต่สัดส่วนนะลดเยอะอยู่ เดี๋ยวเป้ทำคลิปอีกคลิปแยกแล้วกันนะ แต่ว่าคลิปเนี้ยจะเป็นคลิปที่เฮ้ยอยู่ดีๆเราก็มีสปอนเซอร์ใจดีติดต่อมาว่าเฮ้ยคุณเป้ลองแบบดีท็อกไหมด้วยน้ำผักผลไม้ที่แบบไม่ใช่สารเคมีไม่ใช่เป็นเม็ดยา คือเป็นน้ำผักผลไม้สกัดเย็นของแบรนด์ Lifestyle juicery นะคะ คือน้ำผักผลไม้สกัดเย็นเนี่ยมันจะต่างจากน้ำผักผลไม้ธรรมดายังไง ตรงที่เขาเนี่ยเหมือนเอาแบบ ผักผลไม้สดๆอะมาสกัดเย็นก็คือเก็บทั้งวิตามิน ทั้งคุณค่าสารอาหารทั้งกากใยต่างๆ เหมือนเราได้กินพวกผักผลไม้นั้นด้วยปากของตัวเองอะแต่ว่าเขาทำมาในรูปแบบขวดให้เราอะกินวันหนึ่งให้ได้แบบปริมาณเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยคือราคาสูง แต่ประโยชน์ที่ได้นั้นก็คือคุณก็จะได้วิตามินแบบเต็มที่เลย โดยที่ไม่ใช่เป็นวิตามินจากการสังเคราะห์ เป็นวิตามินสดๆ ปังนะไม่เคยลองเหมือนกัน แต่ในคอร์สของ Lifestyle juicery เนี่ย คือเขาจะมีหลายคอร์สมากเลยทุกคน อันนี้นะคะเข้ามาที่เว็บไซต์ของเขาเนี่ย Lifestyle โปรแกรมนะคะเขาก็จะมีหลายคอร์สมากเนี่ย Reboot Cleanse Good for Beginner ก็คือเป็นคอร์สที่เป้กินนะ ซึ่งคอร์สเนี้ยก็คือเราจะกินน้ำผักผลไม้แทนข้าวไปเลยนะคะ เพื่อเป็นการ Reboot ร่างกายนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรง ดีท็อกสารพิษต่างๆ แล้วก็ช่วยควบคุมน้ำหนักด้วยสำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักผลไม้เลย หรือว่าวันหนึ่งหากินได้น้อยมากเนี่ย เป้แนะนำเป็นคอร์สนี้เหมือนที่เป้ได้ลองเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะมีอีกหลายคอร์สเลยสำหรับคนที่แบบติดข้าว ฉันต้องกินข้าวด้วย และฉันต้องกินผักผลไม้ด้วย หรือจะกินเสริมไประหว่างวันเนี่ยเขาก็จะมีอีกหลายคอร์สมากเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูโปรแกรมเขาได้ในนี้นะคะ หรือว่าจะทักไปใน LINE เขาหรือว่าเข้าไปดูในเว็บเขาก็ได้นะคะ ซึ่งให้ทายว่าคนอย่างเป้เนี่ยอดข้าว 4 วันได้ไหม ก็เฉลยเลยแล้วกันว่าได้จ้ะแต่กว่าจะได้เนี่ยโอ้โหเสียน้ำตาเป็นลิตรไปดูกันเลยค่ะว่าตอนที่เป้กินน้ำผักผลไม้โดยที่ไม่กินข้าวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง กด subscribe แล้วไปดูนะไป ทุกคนของมาแล้วนะคะตะกี้ไปยกขึ้นมาคนเดียวโอ้ใช้กำลังแขนอยู่เหมือนกันนะ นี่จ้า กล่อง Lifestyle Juicery นะคะ นี่ ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบว่า2เซตให้เรามีให้น้ำแข็งมาด้วยนะคะ ก็พี่เขาบอกว่าถ้าของมาถึงแล้วเนี่ยให้เอาเข้าตู้เย็นเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบกิน 2 วันกินวันละ 6 ขวดเนาะเนี่ยเขาก็จะมีเบอร์ขวดให้นะว่าเนี่ยขวด 1 2 3 4 5 6 อันนี้น้ำแข็งไม่เกี่ยวค่ะน้ำแข็งออก ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มกินขวด 1 กันเลย และนี่นะคะขวด 1 ของเราเราเขย่านิดนึงนะคะฟริงเย็นเฉียบเลย มี pineapple apple carrot celery orange แล้วก็ parsley นะคะ keep เขาบอกว่าให้ keep cold แล้วก็ shake well drink daily per อะไรเนี่ย perishable แปลว่าอะไรคะ แปลไม่ออกค่ะทุกคน คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ อิ๋วอย่าบัง อันนี้หนูกินไม่ได้ คืออิ๋วเนี่ยถ้ามันเห็นของสีส้มสีเหลืองเนี่ยมันจะคิดว่าตัวเองกินได้ เพราะว่ามันชอบกินกล้วยกับทุเรียนนะคะ อันนี้ของม้าหนูกินไม่ได้ ขวดที่ 1 เริ่มค่ะ มันรู้สึกแบบ ผลไม้จริงๆอะรู้สึกถึงอะไรอะแครอทนำเหรอ ได้กลิ่นผักนิดนึงด้วยนะ แต่ว่าแบบไม่ได้เหม็นหืนนะ ก็อร่อยดีอะ อร่อย ใช่เล่น ใช่ย่อย ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนะคะ เราก็กินก่อนขวดแรกที่จริงอะมันควรเริ่มแต่เช้าแต่ว่าตอนแรกไปจะเริ่มพรุ่งนี้ แต่เห็นว่าเอ้ย ของมันมาแล้วอะเราก็เริ่มเลยวันนี้แล้วกัน เย้ อันนี้นะขวดที่1กินได้หมด ง่ายๆ ไม่ทรมานไปให้คะแนนไปเลย9 เต็ม 10 เพราะว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆทุกคน ขวดนี้เราจะประเมินเป็นขวดๆไปแล้วกันเนาะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเฮ้ยคนที่แบบไม่ค่อยชอบกินผักแปลกๆเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ได้กิน celery กับพาสลีย์แล้วนะคะในขวดนี้ก็คือกินได้จับโปะไม่ได้เลยว่ามีผักอยู่ในนี้ด้วยอร่อยจริงให้9 เต็ม 10ไปเลย ดูนะมันมีคนกลัวขวดเว้ย เฮ้ย นี่คือพลังแห่งจันทรา จงสถิตแก่ข้าในตอน นี้ <laughs> คนแกล้งหมา 2021 ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มขยับปากไม่ค่อยได้เพราะมาร์กหน้าอยู่เมื่อกี้เพิ่งไปอาบน้ำมาก็เป็นเวลาเที่ยงเราจะมาเริ่มขวด2กันขวดนี้คือมีสีมีความน่ากลัวนิดนึงนะแต่ว่าส่วนประกอบข้างในเนี่ยก็น่ากลัวเหมือนสีเลยค่ะคือมันมี spinach ผักขมแอปเปิลนะคะบรอกโคลี cucumber แตงกวา ginger ขิงนะคะแล้วก็ผัก kale เป็นผักคะน้าแล้วก็เลมอนนะคะมะนาว กลัวอะไรรู้ป่ะกลัวผักคะน้ากับบรอกโคลีในนี้อุ้ยแม่ทำใจแป๊บ เขียวมาก โอ้โห กลิ่นผักลอยมาแต่ไกลเลยนะคะ แม่ บรอกโคลีนำมาเลยอ่ะ ขวดนี้แนะนำกินเร็วๆแบบตะเกียค่ะมันจะได้แต่รสมะนาวมันจะได้แต่แบบ รสมะนาวกำลังแบบสดชื่นเลยอย่าดม อย่าดมนะ ฉันเก่งกล้ามากขวดที่2นะคะเป้ขอให้เรทคะแนนรสชาติ3 เต็ม 10 3เนี่ย มาจากมะนาวหมดเลยค่ะ อย่างอื่นก็คือแบบมันแบบเขียวมันแบบมันคือผักมันไม่ได้เหม็นเขียวทุกคนแต่ว่าเราได้กลิ่นผักแบบตุ้มอัดเต็มเข้าไปแบบปุ้มเต็มหน้าเลยแม่เทคนิคก็คือซดให้ไวที่สุดและไม่ดมตอนซดเหมือนเป้อะมันจะได้แต่รสมะนาวแบบก็สดชื่นดีนะเฮ้ย มาเดี๋ยวเราไปเจอกันขวด3อันนี้ตอนเที่ยงเนาะขวด3เป้จะกินสักบ่าย 2แล้วก็เจอกันนะเจ๊ มาทุกคนตอนนี้ก็คือเป้เรียนออนไลน์แล้วอาจารย์อะพูดไม่หยุดสักทีเอ้ยไม่ใช่เป้ก็เลยแอบมากินก่อนนะตอนนี้มันเป็นเวลาบ่าย 2:30แล้วนะคะที่จริงเราต้องกินสักบ่าย 2ที่จริงเป้หิวตั้งแต่ตอนบ่าย 2แล้วอะอาจารย์นั่นแหละพูดไม่หยุด <laughs> ก็อันนี้นะคะขวดที่3ของเรานะคะมีบีทรูทแอปเปิลบรอกโคลีแครอท kale คะน้ามาอีกแล้วแม่แล้วก็เลมอน คือคะน้านี่เขาจะจับคู่กับเลมอนใช่ไหม
เสียวเลยอะเสียวรสชาติเลยอะแม่ อุ้ยไม่น่าดม ทุกคนอย่าไปดมมันนะ พอดมปุ๊บรู้สึกแบบเอาละฉันต้องเจออะไรแน่นอน อือหือ อือหือ ขนลุก เพื่อสุขภาพค่ะ เพื่อสุขภาพที่สดใสของเราสู้ขวดนี้จะไม่ดมเหมือนเดิม เฮ้ยมึนหัวขวดที่3นะคะขวดตะกี้เราให้คะแนน3คะแนนใช่ไหมอันนี้ให้2คะแนน2เต็ม10แม่มันเลวร้ายมากคือมันไม่ได้แบบมันไม่เหม็นเขียวอะแต่ว่ารู้ว่าเรากินผักอยู่ โอ้ยแม่ก็เลยขออนุญาตให้แค่2คะแนนนะคะสำหรับรสชาติของขวดนี้ขวดต่อไปหวังว่าจะดีเฮ้ย อยากให้ถึงแล้วเอาจริงๆตอนนี้เป็นรู้สึกหิวเพราะว่าเมื่อวานเรายังกินข้าวปกติอยู่ไงแต่ว่าวันนี้ก็คืออยู่ดีก็ชัตดาวน์มันก็เลยหิวนะคะก็เดี๋ยวอาจจะกินก่อนถึง2ชั่วโมงก็ได้ดูก่อนถ้าหิวตอนไหนก็กินตอนนั้นแหละเนาะแล้วก็เจอกัน มาทุกคนตอนนี้เป็นขวดที่4แล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลา4โมงเย็นซึ่งอีฉันหิวหิวทั้งวันเลยจ้ามันเป็นน้ำ coconut นะคะกับ cinnamon คือตอนแรกเป้แบบเฮ้ยเขาใส่ไม้มาด้วยเหรอเนี่ยมันมีไม้เว้ยมันคือ cinnamon ใช่ไหมคือไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรรู้แต่ว่ามันคือ cinnamon ใช่ไหม มา น่าจะไม่โหดร้ายมากนะ อุ้ย เดี๋ยวไปกินทั้งวันเลยได้ไหมอันนี้อร่อยมาก อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว คือหุยอันนี้ดีมากอันนี้แบบ10บวก10 10บวกบวกเต็ม10มันมีกลิ่นแบบหอมอ๋ออบเชยใช่ไหมมันคืออบเชยใช่ไหมคือกลิ่นแบบมันหอม ผสมกับหอมน้ำมะพร้าวอะตีขึ้นมาเลยอะเฮ้ยดีอะเก็บกินไว้ทั้งวันเลยอะอร่อย10บวกเต็ม10ค่ะ ปังมาค่ะตอนนี้เป็นเวลา 5:30 เป้แบบหิวอ่ะขอกินเลยแล้วกันก็อันนี้เป็นขวดที่5นะคะประกอบไปด้วยแอปเปิ้ล celery cucumber ginger pineapple lemon kale อีกแล้วแม่ แล้วก็ basil นะคะ kale คะน้า basil ก็กะเพรานะคะโอ้โห โหดๆเอาไว้ท้ายบ้านเลยเหรอคะคุณพี่
มีหลาย factor ที่ทำให้
ไม่น่าดมเลย
เกิดภาวะโพแทสเซียมสูง
เอ้ยแต่อันนี้มันแบบ
นะคะ
หอมๆเย็นๆนิดนึงนะด้วยความที่แบบมี basil หรือเปล่า
มาดูเรื่องของ acute hyperkalemia บ้างสาเหตุอันนี้ก็อาจจะปล่อยแคลเซียมปล่อยตัวออกมา
1 2 3
มากผิดปกตินะ หรือว่าเกิดภาวะ hemolytic state ได้นะ อันนี้ก็คือเจาะเลือดใช่ไหมเส้นเลือดแตกได้
ก็พอได้อยู่นะ
อีกอันนึงก็จะเป็นแบบว่า
ยาดม พอได้แบบยาดม
คนไข้ ใช้อินซูลิน
ขวดนี้นะคะหมดไปละ
อะไรนะจำไม่ได้ละมันก็จะทำให้
เย็นๆนะทุกคนแบบอารมณ์แบบสมุนไพรเหรอ
K ลดลงได้ก็คือเราต้อง dialysis เท่านั้น
กลิ่นอะไรไม่รู้อะ
ก็จะช่วยคนไข้ได้
เริ่มขนลุกละ
เพราะฉะนั้นเวลาคือคนไข้ที่มีโพแทสเซียม
คือไม่น่านะพี่เขาถึงแบบเลือกคอร์ส
เป้าหมาย
beginner ให้
management ตรงนี้คือเป้าหมายของการรักษา
โอ้ my god ตอนแรกอะคือมันมีหลายคอร์สมากทุกคนแล้วเป้จะเลือกคอร์ส detox เพราะว่าเป้แบบขับถ่ายไม่ค่อยดีไง
ก็คือเนี่ย
แต่ว่าอันเนี้ยคือ
ที่ไม่มีการกระจายโพแทสเซียม
เดชะบุญมากที่พี่เขาช่วยเลือกให้นะคะว่าแบบเอา beginner ไหมน้องเป้จะได้กินง่ายหน่อย
เพื่อที่จะ การเรื่องของความแดด
แม่ อันที่อร่อยก็คืออร่อยใจหายเลยแต่อันเนี้ยอันนี้ก็พอได้แต่
นี้ก็ต้อง นี้
ขวด2กับขวด 3อะเพื่อนๆหายนะ
มาดูกันของ clinical การ
ขวด4คืออร่อยเหาะขวด1อร่อยเหาะแต่ขวด
จะมีเรื่องของ
5แม่
โพแทสเซียมเนี่ยมัน
ให้สัก 5 เต็ม 10 อ่ะขวดนี้เอาไป5เต็ม10นะคะแม้ว่าจะมีคะน้าก็ตาม
ตีบมากขึ้นอันนี้ก็อย่างเช่น
<laughs> คือไม่ชอบกินคะน้าดิบแต่ว่าเอาไป 5เต็ม10แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอขวดสุดท้ายกันอีกสักแบบตอนใกล้ๆใกล้ๆหิวอีกรอบตอนแรกจะบอกว่าก่อนนอนเอาใกล้ๆหิวแล้วกันเพราะว่า
ก็เรื่องของการจัดการก็ต้องมีการจัดการ เมื่อ อาจจะเป็นแบบวิธีการใช้ยาหรือไม่ใช้ยาก็ได้อย่างที่เราบอกว่าถ้าเกิดว่าคนไข้กินยาที่มี opioid
ไปหิวมากๆเลยนะตอนนี้มันไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันไง <sighs> แม่แต่ว่าฉันมั่นใจว่าอุ้ยร่างกายฉันถูกดีท็อกจริงๆเดี๋ยวเจอกันจ้า
management ตรงนี้คือ ลดโพแทสเซียม
ฮัลโหลมาแล้วอันนี้ก็คือขวดที่6ของเรานะคะตอนนี้เป็นตอน2 ทุ่มเป้ไม่ค่อยแบบสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่รู้สึกแบบว่ามันร้อนๆอะไรเงี้ยคือไม่รู้ว่าเกี่ยวกับน้ำผลไม้หรือเปล่าว่าแบบว่ามันขับเหงื่อมันเป็นสมุนไพรนะเดี๋ยวเรารอดูอาการกันต่อไปนะคะหรือว่าฉันจะเป็นโควิด ไม่เคยกินนมอัลมอนด์มาก่อนเลยในชีวิตอันนี้คือการกินนมอัลมอนด์ครั้งแรกในชีวิตของเป้เลยนะเอานะเราตั้งท่านะ เพื่อนๆเป็นไงไปทาเล็บมา ทาเล็บเองทำเล็บเจลเองนะคะสีแดงที่ไม่เคยได้ทำได้ทำแล้วเอ้ากินนมลืม1 2แปลกๆดีอะแต่ก็โอเคนะไอ้หอมว่ะเขาใส่อะไรนะอัลมอนด์นะคะมีอัลมอนด์แคชชูนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เหรอแล้วเดทแปลว่าอะไรอะแล้วก็ cinnamon เธอเดทแปลว่าอะไรอะหายหน่อยดิ DATES จะโบไปหามาให้ว่าเดทตัวเนี้ยอ่านถูกแบบไม่รู้แปลว่าอินทผลัมนะคะอาจจะจริงๆเอาติดอ่างเลยจริงๆไม่รู้จริงๆไม่เคยกินอินทผลัมนะว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ว่ารวมๆในเนี้ยก็คือหอมแล้วก็จะบอกว่าอุ้ยมันแบบ นมถั่วมันเป็นอย่างนี้นี่เองคือไม่เคยกินนมอัลมอนด์คือที่จริงเป้ควรที่จะเขย่าให้ดีกว่านี้เว้ยคือตอนที่เรากินไปอ่ะมันก็จะรู้สึกนะว่าแบบมันมีกากๆอยู่อ่ะมีแบบ ที่เขาสกัดเย็นมาเหรอไม่รู้อ่ะไม่รู้มันคืออะไรมันคือกากเหรอกากนมเหรอคือเราดื่มไปอ่ะเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันลื่นคอลงไปเลยเราจะยังรู้สึกว่าอุ้ยมันมีอะไรในนี้ว่ะมันเป็นแบบ texture เบาๆมีอะไรในนี้ก็ให้คะแนนขวดนี้7 เต็ม 10แล้วกันก็โอเคอยู่นะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะทำให้เราอยู่ท้องไปถึงพรุ่งนี้เช้าได้นะคะบอกเลยว่าหิวมากทั้งวันนี้ที่ไม่ได้กินข้าวเลยก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เราจะทำสำเร็จไหมจะไม่หลุดกินข้าวไหมเนาะไปเจอกันพรุ่งนี้จ้า สดชื่นยามเช้า Oh my god เอาน้ำเปล่ามาวางไว้ข้างๆเลยนะคะ 1 ห้ามดม 2 สรวด เผื่อได้กิน ไม่น่าเชื่อค่ะทุกคนเรามาถึงขวดที่ 3 กันแล้วจำได้ว่าขวดที่ 4 น้ำมะพร้าวใช่ปะอร่อย ขวดที่ 3 ต้องรีบกินด่วนเลยนะจะได้เจอขวดที่ 4 นะคะ เหมือนขวดนี้เราจะเริ่มปรับตัวได้นะคะไม่ทรมานเท่าที่คิดหิวแล้วมาถึงขวด 4 ของเราแล้วนะคะขวด 4 is the best ทุกคนเรามากันถึงขวดที่ 5 แล้วนะคะ จำรสไม่ได้แล้วนะคะก็เลยเอาน้ำเปล่ามาตั้งคู่กันเลยแล้วก็นี่ไปกำลังแบบตัดต่ออยู่นะ มันมีคะน้าฉันไม่ชอบคะน้าโอ๊ย เรียบร้อยโรงเรียนจีนขนลุกตามระเบียบนะคะเป้จับได้แล้วคือของเขาอะอร่อยทุกอันเลยยกเว้นอันที่มีคะน้า คือเราไม่ชอบอะมาจ้าเห็นไหมโอ้โห วันนี้ไปออกกำลังกายมานะคะเราจะมากินขวดที่ 6 กันนะคะโคตรหิวข้าวเลยโคตรอยากกินข้าวเลยแอลมอนด์ของเรานะคะทำให้อยู่ท้องแล้วก็กินหลังออกกำลังกายเนี่ยเป้คิดว่ามันดีมากนะมันจะได้แบบว่าเอาโปรตีนเข้าไปเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอ หมดแล้วทุกคนชื่นใจมาก ปังอะ ปุ๊บ นี่นะคะเวลามาเขาจะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยน้ำผักน้ำผลไม้ของเขาอะไม่ได้ใส่สารกันเสียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยได้มาก็ต้องกินเลยนะคะ ทุกคนทำไมวันนี้เป้รู้สึกด้านชาเป้รู้สึกกินเข้าไปแล้วแบบไม่ได้แบบเหม็นเขียวเหมือนเราชินไปแล้วอะเหมือนเราปรับตัวให้แบบเราอยู่กับมันได้ <laughs> งงตัวเอง งงกินหมดแบบไม่ทรมานเฉยอันนี้ขวด2ที่โหดสุดของเราเนาะขวด2หรือขวด3วะ แต่ว่าอันนี้ขวด2จำไม่ได้แต่ว่า ทำไมวันนี้มันไม่ทรมานงง
เพราะอะไรเพราะมันไปตามน้ำ เข้าใจไหมฮะไม่ต่างกับเมื่อกี้นี้ที่เป็น
เรียนอยู่
diffusion นะแต่ diffusion เนี่ย
ค่ะทุกคน
มันลอยไปลอยมาระหว่าง
แต่ว่า หมดแล้ว วันสุดท้ายทุกคน กำลังเรียนอยู่เลยค่ะแล้วก็ตอนนี้อาจารย์พักเบรกนะไม่รู้เรื่องเลยก็เลยโอ้กินน้ำผักแบบชิลๆเลยคือเด้อ ถ้าเราผ่านมันไปได้เราก็จะรอดละขวดที่2นะแม่เฮ้ย ทำใจแป๊บคะน้า <coughs> ฉันคิดถึงคะน้าแล้วฉันจะอ้วก กินน้ำแข็งช่วยนะทุกคน ขนลุก
แต่ก็ยังมีวิตามิน B12 นะคะ
ทุกคนตอนนี้เป้อยู่ในภาวะสมยอมมากเลยอะไม่แน่ใจว่าวันแรกวันที่2กินไปก็กินได้วันที่3รู้สึกอยู่กับมันได้แล้วแต่พอวันนี้ไม่รู้เกี่ยวกับเมนหรือเปล่า ไม่อยากกินเนาะ
ที่ระดับฮีโมโกลบินที่ว่านี้ยังมีผลต่อสมรรถนะทางกายภาพและคุณภาพของ
แต่ว่ามันเป็นวันที่4ที่เรา กินน้ำผักน้ำผลไม้แล้วถ้าเราไม่อดทนไปอีกสักวันหนึ่งอ่ะมันก็จะผิดแผนไงทุกคน
ที่ดี ต่อ
มีใครเคยลดน้ำหนักแล้วร้องไห้บ้างอ่ะ เราต้องทำให้ได้ทุกคนกด subscribe เป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะ คือมันเป็นอะไรที่ฝืนตัวเองมากเป้คิดถึงข้าวอ่ะอยากกินข้าวอ่ะ
และมีระดับเฟอร์ริตินในเลือดน้อยกว่า 500 ลดลง
ขอกินขวด4เลยแล้วกันช่วยชีวิตเราไว้คนนี้อร่อยมาก
ก็สำหรับ
มีคนมาให้กำลังใจมาม่าด้วยตะกี้มันนั่งมองโอ้ยมาม่าร้องไห้ทำไม มาม่าหิวข้าวลูกหนูว่าได้กินข้าวจนตัวอ้วนเลย ทุกคนตะกี้คือ drama queen มากอันนี้ไปตั้งสติมาใหม่แล้วนะแล้วก็ไปอาบน้ำอะไรเรียบร้อย รู้สึกว่าเฮ้ย ขวดสุดท้ายของเราอ่ะมันต้องทำได้เว้ยเพราะว่าขวดนี้อร่อย <laughs> ฉันกำลังคิดว่าร้องไห้ทำไมวะ เป็นบ้าอะไรเหรอ เป็นไงทุกคนนี่นะคะ หมดแล้วดีใจมาก
โอเค ตอนนี้เพื่อนๆก็เห็น vlog สั้นๆของเป้แล้วเนอะว่า เฮ้ยในช่วง 4 วันที่ผ่านมาเนี่ย เป้กินน้ำผักผลไม้อย่างเดียวเลย โดยที่ไม่ได้กินข้าว เป็นการอดข้าวนานที่สุดในชีวิตแล้ว ก่อนหน้านี้เป้เคยอดข้าวนานที่สุดอะ3 วัน อันนั้นอะกินแต่น้ำเปล่า ก็น้ำหนักลด 3 โลเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยอดข้าวทั้งหมด 4 วันน้ำหนักลงทั้งหมดเกือบ 3 กิโลเหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกว่าทำได้ชิลๆแหละ ถ้าไม่มีประจำเดือนมา คืองงมากไม่ว่าเป้จะทำ challenge อะไร อย่างคลิปที่แล้วที่เป้กินสลัดทั้งหมด 7 วันเลย โดยที่แบบไม่ได้กินข้าวกินแต่สลัดอะอันนั้นอะประจำเดือนก็มา และครั้งนี้ประจำเดือนก็มา คือการที่เราจะทำ challenge อะไรพวกนี้ หรือว่าเข้าคอร์สดีท็อกอะไรเงี้ยเป้ไม่สนับสนุนทำช่วงที่ประจำเดือนจะมานะคะ เพราะว่าผู้หญิงเราพอมีประจำเดือนมันจะมีฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายอะอุ้มน้ำได้มากขึ้น บวมน้ำมันก็เลยเป็นการแบบว่าไม่เห็นน้ำหนักที่แท้จริงที่ถ้าเรากินคอร์สนี้ไปแล้วน้ำหนักจะลดเท่าไหร่ มันก็จะไม่เห็นน้ำหนักที่แท้จริง มันจะเยอะกว่าปกติอะมีคนว่าแน่เลยว่าทำไมเป้ไม่นับวัน ก็คือนับไม่ได้เพราะเป้ฝังยาคุม มันจะมาเมื่อไหร่ก็คือมา มันจะไม่มาคือไม่มา และครั้งนี้มันมา 2 วันแล้วก็หมดนะ งงมาก คือเป้กินน้ำผักผลไม้ทั้งหมด 4 วันใช่ไหม2 วันแรกโอเคดีเลย แต่อีก 2 วันเมนมาดราม่าร้องไห้คิดถึงข้าวท้อแท้แบบทำไมฉันไม่ได้กินข้าว คิดไปถึงขั้นที่แบบว่าแม่งถ้าชีวิตหลังความตายอะแล้วเราแบบเห็นข้าวแต่เรากินไม่ได้อะก็คงแบบอารมณ์ประมาณนี้แหละ <laughs> ก็คงนั่งร้องไห้แบบอุ้ยทำไมญาติไม่ส่งมาให้เรากินเลยอะไรอย่างงี้ ตลกอะดราม่ามาก แต่ว่ามันเป็นเรื่องตลกเพราะว่าประจำเดือนมาพอจะประจำเดือนหมดเท่านั้นแหละเอ้าร้องไห้ทำไมวะเรามาพูดถึงผลที่ได้จากการกินน้ำผักผลไม้นอกจากที่น้ำหนักจะลดกันนะคะ ก็คือตอนเนี้ยผ่านมา 4 วันหลังจากที่ไปกินคอร์สนั้นอะครบไปแล้ว ก็คือกิน 4 วัน และเนี้ยผ่านมา 4 วัน น้ำหนักที่ลดลงไปอะมันก็เด้งขึ้นมา แต่ว่ามันเด้งขึ้นมาเกือบเท่าเดิมก่อนที่เป้จะลดนะคะ ถ้าใครที่ตาม IG Story เป้อยู่ก็จะรู้เลย เพราะว่าเป้อะจะชั่งเอาไว้ แล้วก็อัพตอนเช้านะก็จะประมาณ 59 แต่ก่อนลดนี่มัน 60 ประมาณนั้น ซึ่งคิดว่าคงจะไม่ขึ้นไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่ามัน 59 มาหลายวันแล้ว คงประมาณเท่านี้แหละ น้ำหนักที่ลดไปเป้คิดว่ามันเป็นน้ำหนักของน้ำนะคะ ไม่ใช่แบบความอ้วนไขมันอะไรเอ่ยที่เราลด คือเป้ไปออกกำลังกายด้วยก็จริง แต่ว่ามันคงไม่ลดเร็วขนาดนั้นนะคะ ถ้าลดเร็วขนาดนั้น ก็ปลายเดือนนี้ก็เจอกันน้ำหนัก 20 มีแต่กระดูก มันก็คงไม่เร็วขนาดนั้น แต่ว่าเป้อะประทับใจมากๆตรงที่อย่างที่ทุกคนรู้เป้เป็นคนท้องผูก 3 วัน 5 วัน 7 วันถ่ายทีแล้วไม่โดนยาระบายคือไม่ออก แต่ว่าช่วงที่ระหว่างที่เป้กินน้ำผักผลไม้ของ Lifestyle Juicery อ่ะ ถ่ายดีมาก ใครที่กินข้าวอยู่เป้ขอโทษด้วยนะ มันเป็นก้อนแบบนิ่มแบบดีอ่ะ เหมือนเรากินผักผลไม้ไปในจำนวนเยอะมากอ่ะ แล้วมันไม่ต้องออกแรงเบ่น ไม่ได้เหมือนยาระบายที่เวลาเรากินเข้าไปแล้วแบบมันบิดท้องอ่ะ แล้วผลหลังจากนั้นคือ เนี่ยเป้ถ่ายทุกวันหลังจากที่เป้เริ่มกินข้าว คือมันเห็นชัดเลยว่าเฮ้ย การลงทุนนี้มันดีมาก คือมันช่วยปรับร่างกายเรา มันเป็นคอร์ส reboot จริงๆ คือแบบ reboot ร่างกาย ดีท็อกลำไส้ reboot ลำไส้ให้มันกลับมาทำงานได้แบบโคตรดีอ่ะ คือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยแบบถ่ายดี แล้วก็เป็นเวลาแบบนี้เลย ถามแฟนไปได้ เพราะนางต้องรับรู้ทุกเรื่องราวของครี่ <laughs> คือแบบติดใจ เป้คิดว่า เฮ้ย เราอะทำสักเดือนละครั้งอะน่าจะดี คือการเข้าคอร์สเนี้ยก็คือกินน้ำผักผลไม้อย่างเดียว 4 วันของเป้อะรู้สึกมันได้ประโยชน์มากๆมากๆมากๆรู้สึกเราห่างไกลจากมะเร็งอะ แล้วก็ไม่ต้องกินยาระบาย คือแบบเฮ้ยดีมากเลย รู้งี้คือกินนานแล้ว แล้วจากคลิปอะเพื่อนๆจะเห็นว่าเป้มีไปออกกำลังกายด้วย คือการที่เป้ไม่กินข้าวแต่เป้กินน้ำผลไม้แล้วไปออกกำลังกายอะไม่ได้ทำให้แรงเป้ลดน้อยลงเลยนะคะ เป้ก็ยังรู้สึกว่าเป้มีพลังงานมี energy ทั้งวันด้วยความที่จากน้ำผักผลไม้เองอะมันก็มีน้ำตาลของมัน มันก็มีแคลอรี่ให้อยู่ ก็เลยไม่ได้รู้สึกแบบอ่อนเพลียเลยยังรู้สึกแบบ active สดชื่น ทุกวันทั้งวันเป้ยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยว่าเฮ้ยแกฉันเข้าคอร์สแบบอดข้าว4 วันว่ะเพื่อนแบบมึงเอาอีกแล้ว <laughs> ไหวเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบตอนแรกก็คิดว่าอาจจะไม่ไหวก็จะถ่ายตามตรงว่าไม่ไหวแต่ปรากฏเฮ้ยไหวเฉยเลยแล้วดีด้วยจากคลิปนี้นะจากการเข้าคอร์สนี้ของเป้เป้ก็เลยสนับสนุนมากๆเลยใครที่มีปัญหาเหมือนเป้ท้องผูกเรื้อรังถ่ายไม่ออกนะคะลองไหมลองดีท็อกดูสัก 3-4 วันแบบเป้อะมันดีมากเลยเว้ยนี่ผ่านมา4 วันแล้วถ่ายทุกวันเลยประทับใจสำหรับคนที่อยากจะสั่งเหมือนกันนะคะเป้ก็มีโค้ดมาแจกด้วยคือทางแบรนด์เขาใจดีมากขอบคุณมากนะคะนอกจากทางแบรนด์จะสปอนเป้แล้วยังสปอนคนที่ดูคลิปนี้อีกเอาเหมือนกันไปเลยคือได้ส่วนลด 20% ค่ะถ้ากรอกโค้ดของเป้นะคะก็คือ POSIEPAE โพซีเป้ลดไปเลย 20% สมมุตินะ 6,000 บาทคุณก็เหลือประมาณ 4,000 กว่าบาทเฮ้ยได้เหรอถ้าสั่ง 3,000 บาทก็ลดไปอีกเยอะอ่ะ 20% น่ะคือโคตรคุ้มถ้าใครไม่สะดวกสั่งทางเว็บนะคะก็สามารถสั่งทาง LINE ได้ก็คือเดี๋ยวเป้ใส่ LINE add เขาเอาไว้ข้างล่างเลยแล้วกันนะคะแล้วก็เพื่อนๆก็ add ไปสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้นะคะว่ามันเป็นอะไรยังไงสำหรับวันนี้เป้ไปก่อนแล้วกันนะคะใครอยากให้เป้ทำ challenge อะไรแบบอุ๊ยอดข้าว20 วันอะไรเงี้ยเม้นมาก็คือจะไม่ทำให้อดข้าว20 วันอาจจะตายแล้ว <laughs> ก็เม้นมาแล้วกันอยากให้ทำ challenge อะไรนะวันนี้เป้ไปแล้วจริงๆ bye จ้าอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ